แฟนคลับแน่นอาคารมาลีนนท์แจกปฏิทินวันแรกณเดชน์ ญาญ่า หมากคิมเบอร์ลี่นำทีมส่งมอบความสุขก่อนใคร ช่อง 3 ขอส่งท้ายปี 2567 มอบของขวัญปีใหม่ก่อนใครผ่านปฏิทินปี 2568 ที่รวมพลนักแสดงทั้งหมดมาส่งมอบความสุขให้ทุกคนในทีม New Energy งานนี้ 3 คู่รักคู่หวานแห่งปี ณเดชน์ ญาญ่า หมากคิมเบอร์ลี่ เจมมาพายรินลดา พร้อมเดอะแก๊งสายฮอต ริว วชิรวิทย์ มีนพีรวิทย์ อูกิตติพล และสาวสวยเซ็กซี่ตัวแม่ อแมนด้า ออบดำ ไม่พลาดเคลียร์คิวงานทั้งหมดมามอบปฏิทินพร้อมลายเซ็นถึงมือทุกคนด้วยตัวเอง ประเดิมวันแรก วันที่ 19 พฤศจิกายน 67 กับการมอบปฏิทินปีใหม่พร้อมลายเซ็น ของเหล่าซุปตาตัวฮอตตัวมัมที่จับมามัดรวมอยู่ด้วยกันในวาระพิเศษสุด ไม้ยมก1 ปีมี1 ครั้งที่ช่อง 3 ต้องการมอบให้เป็นของขวัญปีใหม่ ขอบคุณน้ำใจแฟนๆงานนี้แจกจริงแจกหนักจัดกันจุกๆ 500 ชุดพร้อมลายเซ็นซึ่งเผลอแป๊บ เดียวก็หมดเกลี้ยงในพริบตาแฟนคลับต่อคิวเข้ารับไม่ขาดสาย และทันทีที่เปิดตัว 3 คู่รักคู่หวานอย่าง หมากคิม ณเดชน์ ญาญ่า และคู่ของเจมมาพาย รินลดา ออกมาเสียงกรี๊ดก็ดังสนั่นลั่น ตึกมาลีนนท์กรี๊ดกันกระจายดังต่อเนื่องไม่ขาดสายทั้ง 3 คู่รัก ดีใจที่ได้เจอแฟนๆ และได้รับความอบอุ่นเหมือนกับทุกปี ในขณะที่กำลังปลื้มปริ่มก็มีเสียงแซวมาเป็นระยะให้หมากคิมมีเบบีสักที เล่นเอาเขินไปตามๆกัน ส่วนนักแสดงตัวฮอตตัวมัมทั้ง 4 คนอย่าง ริววชิรวิทย์ มีนพีรวิทย์ อูกิตติพล ถึงจะมาคนเดียวแบบ only แต่ความหล่อสวยบอกได้คำเดียวว่าเป๊ะปังอลังการโดยเฉพาะสาวโสดอย่าง อแมนด้า ทันทีที่ปรากฏตัว ก็ทำเอาพิธีกรสาวฝีปากจัดจ้านย่านพระรามสี่อย่าง เจินนิชาพันธ์ และพิธีกรน้องใหม่ไฟกระพริบอย่าง ป๊อปปี้รัชพงศ์ถึงกับตะลึงในความสวยเฉียบจนต้องขอยกให้เป็นนางพญากันไปเลย นี่แค่เพียงวันแรก ของการแจกปฏิทินปีใหม่ New Energy ของช่อง 3 ยังมีวันที่ 20 และวันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 อีก 2 วันที่เหล่าซุปตาตัวดังต่างพร้อมใจกันเคลียร์คิว เตรียมทยอยมาร่วมอัพความสุขอย่างใกล้ชิด งานนี้บอกได้คำเดียวว่าแฟนๆของช่อง 3 จะได้ไปทั้งพลังบวกและพลังใจรอรับความปังในปีใหม่กลับบ้านไปเต็มๆ สำหรับผู้ที่ไม่สะดวกมารับปฏิทินที่ช่อง 3 สามารถดาวน์โหลดปฏิทินปี 68 ผ่านช่องทางออนไลน์ทางแอปพลิเคชัน 3 plus ได้ตั้งแต่วันพุธที่วันที่ 25 ธันวาคม 2567 เป็นต้นไป เริ่มต้นที่ 3 วันแรกที่ช่อง 3 อาคารมาลีนนท์วันอังคารที่วันที่ 19 พฤศจิกายน เวลา 16.00 ถึง 18 นาฬิกาประเดิมส่งลายเซ็นด้วย 3 คู่รักคู่หวานแห่งวงการบันเทิง ณเดชน์ ญาญ่า หมากปรินคิมเบอร์ลี่ เจมมาและพ รินลดา ตามมาด้วย ริววชิรวิทย์ มีนพีรวิทย์ อูกิตติพล และอแมนดาออบดำ วันพุธที่วันที่ 20 พฤศจิกายน นำโดย มาริโอ เมาเรอร์ เด่นคุณงามเนตร กระทิงขุนนรงค์ มาสุจันยางดีกุล ไอซ์พานุวัฒน์ จูเนียร์กาจบัณฑิต ฟลุกพงศพัฒน์ มีนนิชคุณ เทศไมรอน และแก๊งสาวสาวตัวแม่ แต้วณฐพร จีน่ายีน่า อุ้มอิสยา ติตาชยานิต วันพฤหัสบดีที่วันที่ 21 พฤศจิกายน พบกับ นายณภัทร อาเล็กธีรเดช กลัฟคณาวุฒิ ก้าวนพเก้า โบเมลดา น้ำฟ้าธัญพัฒน์ พีพีปุณปรีดี และแบมสราลี ตามมาด้วยสองนางเอกสุดฮอต หลิงหลิงคอง และออมกรณพัฒน์ เริ่มแจกบัตรคิวตั้งแต่ 14 นาฬิกาลานด้านข้างอาคารมาลีนนท์ช่อง 3 พระราม 4 ซึ่งผู้รับบัตรคิวที่ 1-500 ได้รับปฏิทินพร้อมลายเซ็นนักแสดง ส่วนบัตรคิวที่ 501-800 ได้รับปฏิทินอย่างเดียว